สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมา แชร์ไอเดียในการคิดลูกส่งเป็นของตัวเองอ่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนตีกลองมาสักพักก็อยากจะลองคิดลูกส่งแบบเป็นของตัวเองไม่อยากซ้ำกับศิลปินคนอื่นๆนะครับผมผมมีไอเดียนะครับมานำเสนอวันนี้ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆจะต้องนะครับผมทบทวนตรงนี้ก่อนตัวข้างบนพวกนี้เห็นไหมครับ ตัวพวกนี้มันจะเท่ากับหนึ่งจังหวะหมดเลยเห็นไหมครับแต่ละช่องหนึ่งจังหวะหมดเลยนับยังไงอ่าไปทบทวนไปดูในคลิปเก่าๆของผมแล้วกันสอนไปหมดแล้วนะครับผมแล้วเพื่อนๆต้องจำให้ได้ก่อนว่าบนบรรทัดห้าเส้นเนี่ยตรงไหนคือ snare tom หนึ่ง tom สอง floor tom อะไรยังไงบ้างอ่าจำให้ได้คราวนี้พอเพื่อนๆจำได้แล้วนะครับว่าตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมเพื่อนๆก็หยิบนะครับสัดส่วนพวกนี้มาอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับผมโดยบรรทัดห้าเส้นเนี่ยหนึ่งห้องนะครับผมจะมีอยู่สี่จังหวะหลักๆนะทั่วไปอ่ะเพลงทั่วไปหนึ่งห้องมีสี่จังหวะเพื่อนๆก็เอาลงมาใส่เลยนะครับผมหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะนะครับหนึ่งจังหวะเอามาใส่นะครับผมแล้วก็อยากสลับใบก็ได้นะครับผมสัดส่วนแบบนี้นะครับผมแต่ว่า อันแรกเป็น snare อันที่สองเป็นทอมหนึ่งอันที่สองเป็นทอมสองอย่างนี้ก็ได้นะครับสลับไปสลับมาได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ลองฝึกตีดูช้าๆอ่าลองฝึกตีดูช้าๆนะครับผมแค่นี้เราก็จะมีลูกส่งนะครับหรือ fill in แบบเท่ๆเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมอย่าลืมว่านะครับผมพยายามทำความเข้าใจสัดส่วนพวกนี้ก่อนนะแล้วก็เอามาใส่บนบรรทัดห้าเส้นแค่นี้เองนะครับเห็นไหมครับไอเดียนี้ไม่ได้ยากเลยลองไปฝึกคิดลูกส่งเป็นของตัวเองดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ